สวยมากน้ำฝนกุลณัฐแชร์ภาพท้องใหญ่ใกล้คลอด 22 วัน เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว น้ำฝนกุลณัฐเผยภาพท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว นับถอยหลังอีก 22 วัน จะได้เจอกับสมาชิกคนที่ 2 ของครอบครัว นับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น ที่นักแสดงสาวน้ำฝนกุลณัฐจะเป็นคุณแม่ลูกสองแบบเต็มตัวแล้ว เพราะเธอจะคลอดในอีก 22 วัน โดยเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า Another 22 days see you soon หลายคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และก่อนที่แม่จะคลอด น้ำฝนกุลณัฐได้ขอเก็บภาพตอนท้องใหญ่ใกล้คลอดไว้เป็นที่ระลึก ต้องบอกเลยว่า แม่สวยมากๆ เป็นคนท้องที่ออร่าเปล่งประกายสุดๆ น้องทาเรียกำลังจะได้เป็นพี่สาวแล้ว ส่วนน้องจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แฟนๆ ก็รอลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพครอบครัวน้ำฝนกุลณัฐภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ